วันนี้เล่นยีราฟ นี่ รถอย่างสวยเลยนะ เครื่องปิ้งเลย สวยมากคันนี้ ลูกค้าเอามาให้เช็คให้วิ่งถึงร้อยปุ๊บดัง มีอาการผิดปกตินี่กำลังดูเบรกก่อนเพราะว่า มันเบรกไม่อยู่หม้อลมก็ไม่รั่วนะเบรกแข็ง ต้องไล่ดูก่อน อะไรมันเสีย นี่ช่างหมูกำลังรื้อ ลูกสูบเบรกก่อนเช็คดูก่อน คันนี้สวยมากนะครับ ไอ้ตีนโตนะ สวยจริงๆ สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องฟิวส์ดีกว่านะความสำคัญของฟิวส์รถยนต์ นะครับ ที่เขาเขียนไว้ว่าอย่าใส่ฟิวส์เกินขนาดที่กำหนดนะแอมป์อย่าสูงเกินไปจะทำให้เกิดความเสียหายนะครับก็มีหลายเคสนะ ที่ผมก็เคยเห็นนะลูกค้ามาซื้อฟิวส์ทีละเป็นกำเลยซื้อฟิวส์ฟิวส์ของเดิมสิบแอมป์ขาดก็ไปเพิ่มเป็นยี่สิบแอมป์สิบห้าแอมป์อะไรงี้นะเพิ่มให้มันสูงขึ้นไปอีกบางคนก็เตือนแล้วก็ฟังบางคนเตือนแล้วก็เฉยๆนะครับถ้าตามหลักการซ่อมแซมที่ถูกต้องก็คือจะต้องไล่ในจุดที่มันช็อตนะ อุปกรณ์ตัวไหนช็อตก็ต้องทำการซ่อมแซมนะบางทีสายไฟมันช็อตลงกาวหรือไม่ก็อุปกรณ์เนี่ยมีปัญหารีเลย์ช็อตอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสจะมาแนะนำวิธีการตรวจจุดช็อตนะว่ามันเช็คยังไงวันนี้เอาตัวอย่างที่เห็นแบบจะๆเลยนะมาให้ดูก่อนนะครับว่าการที่ใส่ฟิวส์เกินขนาดหรือไปดัดแปลงฟิวส์เนี่ยมันมีผลยังไงกับตัวรถยนต์นะครับถ้าอยากรู้ก็เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ นะพี่น้องประชาชน เอาคันนี้เป็นรถยนต์นิสสันนะครับนิสสันนาวาร่าประวัติก็คือ เจ้าของรถเนี่ยเคยใส่ขั้วแบตนะกับทาง บวกเป็นลบลบเป็นบวกนะครับ ถ้าเกิดว่าในเคสที่เราใส่แบตเตอรี่กับทางเนี่ยตัวรถยนต์เขาจะมีฟิวส์อยู่หนึ่งชุดนะครับสำหรับตัดนะ ตัดวงจรไม่ให้ไฟเนี่ยไปทำความเสียหายกับพวกกล่อง อี ซี ยู กล่อง อี ซี เอ็ม กล่อง บี ซี เอ็ม หรือว่ากล่อง เอ บี เอส นะครับ ฟิวส์เนี่ยจะตัดตัดการทำงานนะ อย่างที่ผมเห็นบ่อยๆก็จะเป็นพวกรถยนต์เก๋งนะ Vios Vios เนี่ยโดนบ่อยนะครับลูกค้าถอดแบตออกมาชาร์จหรือว่าทำอะไรก็ช่างพอไปใส่แบตคืนปุ๊บอ้าวใส่กลับขั้วแล้วแล้วก็มีพวก ไฟเครื่องยนต์อะไรโชว์นะมันจะมีฟิวส์ตัวหนึ่งอะขาดนะครับ อยู่ถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ในห้องโดยสารนะ อาการก็คือพอสตาร์ทขึ้นปุ๊บเดินเบาไม่ได้อะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าใส่แบตกลับขั้วนะครับจัดการเปลี่ยนฟิวส์ซะก็จบแล้วนะคันนี้เนี่ยลูกค้าเจ้าของรถเนี่ยคือใส่แบตกลับขั้วนะบวกเป็นลบลบเป็นบวกเอาแบตไปชาร์จพอเอามาใส่ก็ฟิวส์ขาดนะครับเป็นฟิวส์ตัวนี้ ฟิวส์ที่อยู่ที่ขั้วแบตเตอรี่นี่นะ ฟิวส์ตัวนี้ เขาเรียกว่าฟิวส์เมน นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะเขาทำขาดเนี่ยนานแล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนเขาทำอย่างนี้ไว้ เห็นไหม ตรงนี้ นี่ พอมันขาดปุ๊บเขาก็เอาเหมือนเป็นสายไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพาดแล้วก็บัดกรีติด นะ บัดกรีติดไว้แล้วก็ใช้มาโดยตลอดนะครับใช้ไปเรื่อยๆ ฟิวส์ตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยแอมป์นะครับเป็นตัวตัดวงจรถ้าเกิดว่ามีอาการช็อตมีใส่แบตกลับขั้วในรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นของวีโก้ก็จะอยู่ในกล่องนะกล่องฟิวส์ทางฝั่งนี้ วีโก้จะอยู่ฝั่งนี้อยู่ในกล่องแล้วก็จะเป็นฟิวส์ตัวยาวๆเลยตัวนั้นนะแพงนะครับ ก็ประมาณหลักน่าจะประมาณ หนึ่งพัน บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไม่ได้ เช็คราคานานแล้ว แต่ของนาวาร่าเนี่ยมันไม่แพงนะราคาไม่กี่ร้อยนะครับ พอฟิวส์เมนขาดปุ๊บลูกค้าก็เอาไปบัดกรี นะบอกว่า หาซื้อไม่ได้บ้านอยู่ไกลนะครับบัดกรีแล้วก็ใช้มาโดยตลอดนะ เมื่อวานนี้ ขับมาอยู่ดีๆนะช่วงเช้ามืด มีอาการที่ว่า ไฟรูปเข็มขัดนิรภัยเนี่ยโชว์เด้งขึ้นมาเฉยๆนะครับแล้วก็ไฟหน้าทั้งสองข้างเนี่ยนะซ้ายขวาเนี่ยหายไปเลยไฟดับ นะครับ แล้วก็สักพักหนึ่ง มีกลิ่นเนี่ยเหม็นไหม้ ในห้องโดยสาร นะเป็นกลิ่นพวกสายไฟไหม้ นะครับ พอได้กลิ่นเหม็นไหม้ก็ลูกค้าก็ทำการจอดนะจอดข้างทางในที่ปลอดภัยเสร็จปุ๊บก็ลองเช็คดูใน ห้องโดยสารมันก็มีกลิ่นอยู่แต่ว่าพอออกมาเปิดฝากระโปรงดูก็ไม่มีไม่มีจุดช็อตจุดไหม้อะไรข้างนอกนี่นะ เนี่ย ก็ทำการดับเครื่องพอจะมาสตาร์ทอีกทีนึงก็คือไฟหน้าจอเนี่ย หายหมดแล้ว นะครับก็โทรตามผมไปดูนะ ไปดูไปเช็คผมก็เช็คตัวนี้อ่ะว่ามันขาดก็ทำการเปลี่ยนฟิวส์เมนนะครับตัวนี้เขาบัดกรีไว้ก็เปลี่ยนฟิวส์เมนให้เรียบร้อยพอจะใส่ขั้วแบตแล้วสตาร์ทเนี่ยมันมีความผิดปกติเกิดขึ้น นะครับ อ่ะช่างกรมาแตะขั้วแบตให้หน่อยดิ กุญแจรถอยู่นี่นะ ยังไม่ได้ switch on กุญแจอยู่นี่อ้าวแตะขั้วแบต แตะเลย เห็นไหม นี่ ปั๊ม เอ บี เอส เนี่ยตอนนี้ทำงานตลอดเวลาทั้งๆที่ ผมถอดกุญแจออกมาวางไว้แล้วนี่ปั๊มทำงาน ตอนเช็คเนี่ยผมแช่ไว้ประมาณสัก น่าจะ สิบกว่านาทีนะ มันก็ไม่ยอมหยุดมันทำงานค้างอย่างนี้ตลอดเวลาเลยแล้วรถยนต์คันนี้ติดโค้ดด้วยนะ ติดโค้ดเกี่ยวกับ การ safety นะเป็นเขาเรียกว่า lock mode ของเขาแล้วก็ติดโค้ด immobilizer ด้วยนะครับโค้ดกันขโมย ก็คือคล้ายๆกับว่ากล่อง อี ซี ยู เนี่ยสั่งล็อกตัวมันเองนะครับอันนี้ตามความเข้าใจนะก็คือสตาร์ทเนี่ยเงียบบิดกุญแจเนี่ยไดสตาร์ทก็ไม่ทำงานคล้ายๆกับรถยนต์ที่ติด กันขโมย immobilizer นะครับ จะเป็นอาการนั้นนี่เห็นไหมยังทำงานอยู่เรื่อยๆนะปั๊ม เอ บี เอส อ่าเดี๋ยวจะให้ฟังเสียง นี่นะ อ่าพ่อถอดขั้วแบต ทำงานจนร้อนนะครับ ก็สันนิษฐานนะสันนิษฐานเบื้องต้นเลยมาจาก จุดนี้นะครับ จุด ฟิวส์เมนร้อยแอมป์เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นเหมือนกับเป็นประตูเมืองนะเป็นสะพานสะพานหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามีอะไรแปลกปลอมมีการช็อตกระแสไฟเกินตัวเนี้ยจะทำการตัดนะ ไม่ให้เกิดความเสียหายกับพวกกล่อง อี ซี ยู กล่องสำคัญสำคัญในรถอย่างที่บอกไปข้างต้นคลิปนะครับ เพียงแค่ว่าเราไป รู้เท่าไม่ถึงการไม่มีความเข้าใจ ที่เพียงพอเนี่ยไปบัดกรีอย่างเงี้ย ติดเอาไว้ผมเห็นบ่อยมากนะครับไปบัดกรีติดเอาไว้แล้วใช้ไปยาวๆไม่ยอมเปลี่ยน มันสามารถสร้างความเสียหาย ได้มากกว่ามูลค่าของตัวมันเองเนี่ยตัวนี้ไม่กี่ร้อยนะครับ อาการตอนนี้ก็คือ สตาร์ทเงียบ นะไฟหน้าจอโชว์อยู่แต่ว่าสตาร์ทบิดสตาร์ทแล้วเฉยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นะครับ ติดโค้ดด้วย ยังไม่รู้ว่าตัวไฟที่มันช็อตที่มีควันเกิดขึ้นในห้องโดยสารเนี่ย มีกลิ่นไหม้เนี่ยมันจะไปไหม้เสียหายในจุดไหนบ้างนะครับ คิดว่าคันนี้น่าจะอาการหนักพอสมควร นะเพียงแค่ว่าไปบักกีตัวนี้ติดเอาไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวรถระบุให้ใส่ฟิวส์กี่แอมป์ นะครับอย่าไปใส่สูงกว่า นะใส่ต่ำกว่าได้ในกรณีที่มันหาของไม่ได้จริงๆนะถ้าของมันขาดจริงๆอย่างฟิวส์ตัวเล็กตัวน้อยในกล่องพวกนี้นะเนี่ย พวกนี้ อย่างเขาเขียนว่า สิบห้า แอมป์อ่าสิบห้า แอมป์ตัวสีน้ำเงินข้างใน ถ้ามันขาดฉุกเฉินจริงๆใส่สิบแอมป์ได้ ถ้าหาของไม่ได้นะครับ ระวังกันดีๆนะครับ เรื่องไฟช็อตเรื่องอะไรในรถเนี่ย มันสร้างความเสียหายให้รถยนต์เนี่ยเยอะจริงๆนะครับสำหรับรถยนต์สมัยนี้ ถ้าเกิดว่ามันช็อตขึ้นมาเนี่ย มันบางทีมันวิ่งเข้ากล่องวิ่งอะไรเนี่ยกล่องใบหนึ่งก็หลักหมื่นนะถ้าเกิดว่าเบิกใหม่แท้นะครับถ้ากล่องมือสองก็หลักหลายพันนะครับให้ระวังนะแค่เราไม่รู้เรื่องนะไม่รู้วิธีการซ่อม ไปบักกีติดนะครับ แล้วก็ผมเห็นหลายๆช่างนะ ช่างหลายๆท่านเดินไฟในรถยนต์ เอาสายไฟบ้านเนี่ยสายไฟแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ย มาเดินนะครับ สายลำโพงหรือว่าสายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ว่าเพิ่มเติมในรถเอาสายไฟบ้านอ่อนๆมาเดินนะ มันเกิดความร้อนสายไฟพวกเนี้ยฉนวนมันไม่ค่อยดีนะครับถ้าเกิดความร้อนมันละลายละลายขึ้นมาถ้าช็อตมีปัญหาอีกนะครับไม่งั้นเขาจะมีสายไฟสำหรับรถยนต์ไว้ขายทำไมถูกไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจอกันบ่อยๆบ่อยมากบ่อยที่สุดนะช่างติดพวกกันขโมยนะครับติดประตูเซ็นทรัลล็อกติดพวกกระจกไฟฟ้าเพิ่มเติมติดกันขโมยมาเนี่ยไม่บักกี้สายไฟผมไม่เข้าใจว่าหัวแรงมันแพงหรือไงนะครับเจอบ่อยแล้วก็ช็อตบางทีก็ arc arc เสร็จปุ๊บสายไฟร้อนละลายเจอบ่อยมากนะครับถ้าเห็นพวกสายไฟที่เป็นผุผุเป็นผุพองขึ้นมาเนี่ยตามพวกสายพวกเนี้ยนะสันนิษฐานไว้เลยว่าขันไม่แน่นหรือไม่ก็ ถ้ามีอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือสายไฟเนี่ยไม่ได้บักกีนะเอาสายไฟมาปอกปอกเสร็จปุ๊บมาพันพันกันพันไว้เฉยๆนี่แหละคืออันตรายของการทำงานไม่ละเอียด สำหรับไฟฟ้ารถยนต์นะครับต้องดูดีๆเวลาเจาะเวลาเราติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเหมือนกับคลิปที่ผมลงให้ดู ของวีโก้นะที่ว่าติดตัวตู้ลำโพงมาเพิ่มเจาะไปปุ๊บแจ็คพอตโดนแป๊บของน้ำมันเบรกพอลูกค้าไปบรรทุกนะครับตัวถังรถก็ยุบลงมาสกรูตัวนั้นก็ไปแทงแป๊บเบรกพอดีพอดีเลยดีว่าไม่ไปมีปัญหากลางป่ากลางเขานะถ้าเกิดว่าจังหวะลงเขาเนี่ย ทั้งคัน นะครับต้องดูกันดีๆนะ เนี่ยไอ้พวก ฟิวส์เมนฟิวส์ต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยเขาบังคับให้เปลี่ยนนะครับไม่ได้แนะนำให้ซ่อมเลยห้ามซ่อมเด็ดขาดนะแล้วก็พวกฟิวส์ในกล่องพวกนี้ นี่นะเนี่ย เนี่ย ถ้าเกิดว่าอ่ะสิบแอมป์ขาด กลางทางจริงๆหาสิบแอมป์ใส่ไม่ได้ใส่ห้าแอมป์ก่อนนะครับหรือว่าเป็นตัวที่ไม่สำคัญก็อย่าเพิ่งไปใส่มันวิ่งหาช่างนะหาช่างแล้วก็ให้ช่างซ่อมให้อย่างพวกสี่สิบแอมป์เนี่ย ก็อย่าไปใส่ห้าสิบแอมป์นะ ถ้าเกิดว่ามันขาดจริงๆเราจำเป็นจะต้องใช้รถใส่ฟิวส์ที่ต่ำกว่านี้ได้แต่อย่าสูงกว่านี้ นะครับ เพราะว่าจุดช็อตเนี่ยเรายังไม่ได้แก้นะเดี๋ยวมันจะไฟไหม้รถเนี่ยอย่างคันเนี้ยอาการหนักพอสมควรเลยพอแตะขั้วแบตปุ๊บปั๊ม เอ บี เอส ทำงานเนี่ย เห็นไหม ปั๊มทำงานทันทีเลย เนี่ย ชัดเจน นะ ระวังดีๆครับไม่รู้ว่าถึงกล่อง อี ซี ยู ไหมนะคันนี้แต่ว่ามันก็เอาเครื่องสแกนเข้าไปอ่านโค้ดได้อยู่ยังสามารถสื่อสารกับกล่องได้นะกล่องยังยังไม่หลับนะครับ ก็ต้องดูก่อนว่าเสียหายถึงไหน คลิปนี้เอามาเตือนกันนะครับเอามาเตือนก่อนสำหรับรถยนต์นี้นะคันนี้นาวาร่าก็คือลูกค้าเนี่ยไปบักกีฟิวส์เมนนะครับด้วยความไม่รู้นะก็ไม่โทษเขาหรอกนะครับอาจจะด้วยเหตุผลต่างๆนานาแหละนะ ไม่มีของอยู่บ้านอยู่ไกลอยู่ตามแบบไกลจากเมืองมากก็จำเป็นจะต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ลืมเลยทีนี้นะว่าตัวเองเนี่ย ไปบักกีตัวนี้ไว้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ดูแลรถดีๆช่างซ่อมก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจนะครับอย่าไปมั่วให้ลูกค้าผมเห็นบ่อยสำหรับวีโก้นะเห็นว่าฟิวส์เมนมันแพงนะหลักพันช่างจับบักกีเลยทีนี้ไม่มีสะพานไฟแล้วเป็นสายไฟเส้นเดียวจากแหล่งจ่ายไปหาอุปกรณ์ต่างๆไม่มีคล้ายๆกับถ้าฟิวส์เมนนี่ก็เป็นเหมือนตำรวจนะนะ ถ้าเกิดว่าไฟเกินปุ๊บมันก็จะตัดสะพานออกนะครับ ป้องกันไม่ให้ตัวรถเนี่ยเสียหายพวกกล่องต่างๆเสียหายพอเรามาเชื่อมติดปุ๊บก็เดินตรงเลยนะ วิ่งเลยวิ่งตรงไม่มีการตัดไฟมาเท่าไหร่ไฟช็อตเท่าไหร่ก็คือถึงเลยปลายทางนะครับ มีปัญหาแน่นอนนะโอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นวิธีการซ่อมเป็นเทคนิคการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เนี่ยเดี๋ยวจะหามาให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ